ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่มือลั่นกับดูคลิปนี้ไปต่อไป Miking Channel แล้วทุกคนจำที่ผมเล่าไปได้ไหมครับว่าผมตายไปกี่ครั้ง นั่นแหละฮะ ผมตายไปปุ๊บผมไม่มี netherite ใช้ ตอนนั้นน่ะไอตอนที่ผมไปขุดอ่ะผมได้ netherite ไปตั้งสิบสิบกว่าอันนะ แต่เอาไปไว้ไหนแล้วไม่รู้ตอนนั้นสงสัยไม่มี ตอนนั้นน่าจะเสียสติไปแล้วนะตายไป ผมก็ได้ ผมก็จะมาหา netherite ใส่อุปกรณ์หนึ่งสองสามสี่ห้านะฮะ ห้าอันใช้หนึ่งอันใช้สี่ห้าอันใช้ยี่สิบ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราจะมาตามหา netherite กันนะครับผม โอ้โหสุดยอดไปเลย ว้าว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องอย่างน้อยเนี่ย อย่างน้อยนะ บอกว่าอย่างน้อยนะ อย่างน้อยเนี่ยผมต้องได้ยี่สิบแต่ถ้าได้ยี่สิบเนี่ย ผมจะไม่ได้ดีใจ ถ้าได้มากกว่ายี่สิบน่ะ โอเค ถ้าได้น้อยกว่ายี่สิบน่ะ ก็จะไม่โอเค แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไร อ่า เออ เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวนะถ้าเราใช้มือทุบอันนี้มันจะเป็นอะไร อ๋อ ก็ drop เหมือนกันนี่ เออ ปล่อยไว้นั่นแหละไม่ใช้หรอก โอเคฮะวันนี้เนี่ย เออ เดี๋ยวพูดไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไป Nether หา netherite กันเลยเนาะ อันนี้ผมก็ไปเอาเวลมานะฮะ นี่เจ็ดสิบหกเวล จากฟาร์ม Ender Dragon ไม่ใช่ฟาร์ม Ender Dragon ฟาร์ม Enderman เออ โอเคนะแล้วสิ่งที่เราจะใช้ระเบิดก็คือเตียง นี่เอง นี่ เตียง นี่ นี่ สามารถ craft เตียงได้ประมาณสองชุดนะฮะ เออ แล้วก็จะมาใช้ให้หมดเลย แล้วเดี๋ยวเราเอาไม้ไปด้วย ไม้ใช้ไม้หกชุดเพราะนั้นก็เอาไม้ dark oak นี่แหละเนาะปับปับปับอ่ะ ครบแล้วหกชุด โอเค ประมาณนี้ เอาไปประมาณนี้ แล้วกล่องไม้ผมก็เต็ม ผมยังไม่ได้เอา Axolotl ไปปล่อยเลย เดี๋ยวผมเอาไปปล่อยก่อน โอ้ Axolotl มีบ้านแล้ววะโอ้จอดไปเลยไม่เคยเอาอะไรขนาดนี้มาก่อน นี่ผมก็ได้เอา bone meal มาแปะเพิ่มนะ แล้วก็มี sea lantern อะไรนิดหน่อยมาแทรก โอเค ปล่อย ผมว่าน่าจะต้องปล่อยตรงมุม ปล่อย โอ้ สีเหลืองไปแล้ว สีชมพู สีน้ำตาล ตอนนี้สีอะไร สีน้ำตาลอีกตัวหนึ่ง โอ้ ลูก ลูกสีน้ำตาล อ๋อ โอเค สุดยอด ก็อยู่ในนี้ไปนะ เดี๋ยวผม ผมคิดว่ามันน่าจะไม่ออกมานะ แล้วคงไม่มีอะไรตัวอะไรเกิดในนั้น ผมก็ได้ซื้ออันนี้มาจาก Villager เอ้ย Trading เอ่อ Wandering Trader นะฮะ เออ ซื้อมาสี่อัน ก็ใช่ที่มันต้องการหรือเปล่า อ่า ใช่ใช่ใช่ อันนี้ โอ้โห มาเต็มเลย อ่า เอ่อ ไหนวะ มันทำอย่างนี้หรือเปล่าวะ ผมไม่รู้อ่ะ หรือว่ามันต้องให้ยังไง เออเออเออผมว่าผมผิดแน่นอน ผิดชัวร์บอกเลย เดี๋ยวนะ หรือว่ามันต้องให้ยังไงทำไมนะมันไม่เห็นมีลูกเลย หรือว่า อ๋อ มีแล้ว โอเค ถูกแล้วใช่ไหม ไม่ใช่ต้องให้เป็นตัวนะ หรือให้เป็นตัว เออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่อย่างนี้ได้ก็น่าจะได้ โอเค สีเหลือง ตัวสีเหลือง สีเหลืองกับสีชมพู ตัวสีชมพูอยู่ไหน ตัวสีชมพู ปั้ง มันจะเข้ารูปมาเป็นสีอะไร โอ้ สีเหลือง โอเค อ่า โอเค เออ เข้าใจไม่ได้หรอกงง ได้ถังน้ำฟรีมาสี่อัน เพื่อ ก็ไม่ฟรีหรอก emerald อ่ะ ก็เดี๋ยวเราน่าจะต้องทำชุดเกราะที่มันดีกว่านี้นะ เพราะว่านี้มันไม่มี blast protection ไง อ้าว มันก็มีนี่หว่า เดี๋ยวผมว่าผมจะทำกางเกงแล้วก็หมวกอะไรอย่างนี้ แล้วก็ชุดเกราะอะไรประมาณนี้นะ นี่ ก็มีประมาณนี้ แล้วก็มี มันยังเป็น เอ่อ protection สามอยู่ใช่ไหม ผมต้องทำให้มัน protection สี่ อันนี้ไง blast protection อันนี้ก็ blast protection มี blast อันนี้ไง blast protection สุดยอด แล้วก็ unbreaking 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 ผมไปแลก unbreaking จาก villager emerald เอาไปด้วย แล้วลูก villager มันวิ่งหนีอะไรขนาดนั้นนะ มันกลัว wandering trader ขนาดนั้นเหรอหรือมันกลัวลามะ หนังสือออกมา แล้วก็ต้องแลก unbreaking สามอัน แล้วก็ mending อีกหนึ่ง unbreaking อันไหนล่ะ mending ตัวเนี้ย mending ตัวนี้ เอาไม่ใช่ อันนี้ไง unbreaking สิบเก้า เอานี้แหละ เอ่อ โป๊ะ เอ่อ unbreaking หนึ่ง เอ้า ไม่พอ แปลงให้หมดนี่แหละ เออ สอง สอง สาม สี่ mending อีกหนึ่ง mending ตัวไหนวะ mending ตัวนี้ปะ mending โอ้ ไม่ได้ฮะ อันนี้มันมีตัวถูก แป๊บหนึ่งตัวถูกอยู่ไหน ตัวนี้ชัวร์ แป๊บหนึ่ง ตอนนี้ iron golem ได้รับอันตราย เราต้องออกไปช่วย เอ้า <laughs> อะไร นี่ไง mending ป้าบโอเค เออ อันนี้ก็เป็นของในหนึ่งจุดสิบนะฮะ เรียกว่าเทียน วิธี craft ก็คือ เอา honeycomb ผสมกับใยแมงมุมตรงนี้ แล้วก็ได้มาเป็นเทียน วิธีทำสีส้มก็คือเอาเทียนมาผสมสีส้ม นั่นแหละ แค่นั้น โอเค anvil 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 จะพังยัง ยัง เดี๋ยวเราให้มันเป็น blast protection สี่ก่อนละกัน เออ เออ ใส่ไป เลเวล เลเวลหายวับไปกับตา unbreaking ปั๊บ ปั๊บ โบะ แล้วก็ mending อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวนะ แล้วผมจะแลก unbreaking มาทำไมตั้งสี่อันอ่ะ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนแล้วดูเลเวลผมดิ โอ้โห ฟาร์มมาตั้งนาน ก็ไม่นานมากหรอก เพราะว่าฟาร์มมันดีนะฮะ เออ ก็ unbreaking สาม เอ้า mending ก็มีอยู่แล้วนี่ Frost Walker ก็มี แล้ววันนี้เนี่ยเราจะไม่ใช้ชุดนี้นะ เราจะใส่ชุดนี้แทนเนาะ ไปกันเลยแล้วกันเนาะ ไป Nether กันเลยแล้วกัน เดี๋ยวแป๊บนึงเราต้องเอากล่องไปด้วย เอากล่องไปเยอะๆ เพื่อจะได้เก็บ เก็บของอะไรอย่างนี้ อันนี้ไงกล่อง เอาไปแค่ยี่สิบก็อันน่าจะพอ เดี๋ยวเราจะไม่ขุด ไม่ขุดที่เดิมแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหา หาที่ใหม่เลย เราก็จะไปไม่ไกลมากนะ ก็จะประมาณตรงนี้แล้วกันเนาะ เนี่ย เนี่ย เป็นทางพอดี เออ ท็อตเราก็ไม่มีอะไรวะ น่าจะถือตรงนี้ได้อยู่นะ มันก็สว่างอยู่ เราต้องลงไป จนกว่าเราจะถึง วาย สิบสี่ นะ ถ้ายังไม่ถึง วาย สิบสี่ แล้วมันเจอลาวาก็หาที่ใหม่ โอ้เช็คอินอัปเดตครับ ตอนนี้ก็ วาย สี่สิบ นะฮะ มาเจอบะซอลผมว่าน่าจะบรรลัยแล้วแหละ เราน่าจะมาผิด biome <gasps> โอ้ my god แต่ทางนี้ผมว่ามันไม่น่าบัตรเซาไกลนะ มันน่าจะนิดเดียว โอเค ตอนนี้เราก็มาถึง วาย สิบสี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเราก็จะเจอกับบะซอลนะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่บรรลัยมากนะ บรรลัยทำไมต้องบรรลัยวะ แล้วผมก็จะขุดตรงไปนะ ไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะเป็นบะซอล ทำไมต้องบะซอลวะ โอ้ย ก็ขุดมาประมาณนี้ก็เดี๋ยวเราจะหาที่วางกล่องนะ ผมไม่รู้ว่าจะขุดปลาระเบิดทางไหนดี อาจจะระเบิดไปทางนี้มั้ง เพราะว่ามันดูเหมือนทางนี้มันบัตรเซาน้อยกว่านะครับ เราก็จะวาง Ender Chest ไว้ตรงนี้อันหนึ่ง เราก็จะเก็บของที่สำคัญ เก็บของที่สำคัญแต่ไม่ได้จำเป็นเข้าไป ก็คือจะมีพวกนี้ ปรับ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 ของรักของค่ะ แล้วก็จะใส่พวกนี้เข้าไปแทน อันนี้ก็ไม่ควรหายนะ เพราะว่า เออแล้วก็รองเท้าหลักผมนะอันเนี้ย Fortuner เอาไปด้วยดีไหม หมายถึง Fortuner นี้ไม่ใช่รถนะ เตียงก็เก็บไปอันนี้เตียงผม เอ่อ ขวานนี่ไม่น่าต้องใช้นะไอ้ก็เอาไปด้วยแล้วกัน โอเค เราก็จะเอาไอ้พวกนี้ออกมา แล้วก็ผมว่าน่าจะเก็บเข้าไปในนี้ก่อน แล้วเราก็จะใช้ทีละประมาณ เอ่อ ประมาณยี่สิบเอ็ดอ๋อโอเค ได้ได้ ประมาณยี่สิบเอ็ดได้ โอเค เอาไปเลยดีไหม ประมาณนี้ น่าจะได้นะ เดี๋ยวเราหาก่อน หาที่ก่อน เราน่าจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ แต่มันเป็นบัตรเสาอะเฮ้ย ไม่ไหวเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ไป เดี๋ยวเราน่าจะขุดตรงไปยาวก่อนเลยแล้วกันนะ เราจะไม่วิ่ง เดี๋ยวนะ มีลาวา เดี๋ยวมันมีลาวาไง กลัว เดี๋ยวเอาบล็อกไว้มือซ้ายดีกว่า มันก็จะลดความสว่างลงมานิดนึงนะ โอ้โห เออ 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 ว่าผมน่าจะพลาด โอเค เราน่าจะระเบิดประมาณตรงนี้นะ แล้วก็จะวาง แล้วก็จะประมาณนี้ วางบล็อกตรงนี้ แล้วก็จะต้ม ต้ม อู้ ว้าว สุดยอด โอเค สุดยอดเลย สุดยอดเลย เราผิดที่อันนี้ผมว่า แป๊บหนึ่ง สิบสามทีซี เราควรจะไประเบิดตรงนั้นนะ โอเค เจอแล้วอันแรก สุดยอด โอเค ขุดรอบๆ ไม่น่ามีละ ไปเตียงต่อไป ก็ เอ่อ ประมาณตรงนี้ ตูม อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไป ไม่น่ามีนะ ดูท่าแล้ว ไม่น่ามี โอ้ ปัง บล็อก แล้วก็ตุ้ม มีไหม ไม่มี บล็อก ไม่ใช่ เตียง ตุ้ม โอ้ย ไม่มีเลยเดี๋ยวมันเกินไปนะ มันจะใจร้ายไปแล้ว เออ ไม่มีจริงด้วย โอเค แล้วก็จะขุดไปเว้น เอ่อ ประมาณตรงนี้แล้วกัน แล้วก็จะระเบิดเริ่มเลยตรงนี้ ปัง ผมว่าเราไม่ควรเริ่มตรงนี้ มันจะกลับไม่ได้ เอ้ย มันจะไปยาก เดี๋ยวเราขุดไปให้สุดก่อนนะฮะ โอ้ โอ้ what <laughs> โอเค ได้มาอันนึง โอเค งั้นเดี๋ยวผม เอ่อ ไทม์แลปแล้วกันนะ เออ โอเค ผมว่าที่มันใช้เวลานาน เพราะว่าผม ขุดไปนิดหน่อย แล้วก็มันก็จะตันละ เจอลาวาหรือว่าสุดทางแบบทางเก่าผมบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวย้ายที่กันดีกว่า เรียบร้อย ที่เก็บไม่พอ โอเค ไปหาที่ใหม่ดีกว่า ใส่ปีก เอาปีกไม่ได้ใส่อีก โอ้ เดินขึ้นก็ได้วะ และอีกอย่างคือผมต้องไปห่างๆจากไบโอมบัตซอล เพราะมันขุดช้ามากนะ ว่าเออปีก ใส่ปีกดีกว่า ไม่ใส่ปีกแล้วมัน บากเหลือเกิน ผมว่าไปทางนี้แล้วกัน เอาไหม แถวๆนี้ก็ได้นะ แบบถึงเนเธอร์ ถึงลาวาพอดีเลย น่าจะได้นะ ขุดลงไป ขุดลงไป ผมว่าไม่น่าอยู่ที่นี่นานก็เลย ลงไปเลยแล้วกันตรงนี้แหละ เลี้ยวเลี้ยว อ่ะ เลี้ยว โอเค อ่ะ ฮะ ฮะ เว้ย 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 อู้ ฮะ ผม อือหือ ดู ดูมันบัง มันบังอย่างเงี้ย อันนี้ทางเก่าผมเนี่ย ดู ดูมันบัง มันบังอย่างเงี้ย ผมจะเห็นไหมเนี่ย อะไรวะเนี่ย โชคดีไปที่ผมมาขุดตรงนี้ ผมว่า แถวนี้ผมไปมาหมดแล้วอ่ะ น่าจะต้องไปห่างๆหน่อย โอ้ย โอ้โอ้ เลี้ยว เลี้ยวแล้วกัน ไม่เอาละ ไม่เอาละ อะไรไปตรงไหนก็เจอแต่ลาวาเลยวะ ตรงนี้เคยไป ตรงนี้ที่ไหน ไกลไหมเนี่ย อ๋อ ตรงนี้มันก็ไม่ไกลจากที่ผมลงมาใช่ไหม บ้านผมขึ้นไปก็เลี้ยวขึ้นถึงละ แปลว่าไม่ไกลกันใช่ไหม เออ อยู่ใกล้ๆกันเอง เออ งั้นเดี๋ยวไปทางนั้นแล้วกันเนาะ ทางนี้แหละ ทางเนี้ย ทางนี้ ไปทางนี้ ไปทางนี้แหละ ไปต่อทางเนี้ยนะครับ เพราะว่า มันจะได้ทางต่อจากนี้ก็ไม่มีอะไรละ ก็จะสบายขึ้น โอเค ตรงนี้ผมก็ขุดไปใช่ไหม เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้แหละ แป๊บแป๊บแป๊บวางถิ่นฐานแป๊บหนึ่ง ต้องมีกล่อง กล่องเอาไว้เก็บขนแกะ พวกอะไรอย่างนี้ โอเค โอเค เหลือหนึ่งเตียง ก็คาเพิ่มเช่นดิเช่นดิบรีก็เก็บไปครับ ใช้ blackstone แล้วกัน มันจะได้แข็งขึ้น นี่ก็เริ่มระเบิดตรงไหนดี เดี๋ยวเราไปก่อน ไปให้สุดก่อน จะได้ค่อยๆมา ไกลอยู่เนี่ยผมขุดไกลอยู่นะ ตรงนี้ ถ้าใครจำได้ก็ขุดผมขุดในคลิปนะตรงนี้ ได้ไอ้ Hot Tourist Destiny อะไรอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าตรงนี้ก็น่าจะพอแล้วนะ พอแล้วแล้วกันเนาะ เริ่มเลยแล้วกัน ลาวาอยู่ติ่งๆเลย หวังว่าจะแล้วไม่ระอุ ว้าอ่ะเรียบร้อยลาวาลงมาเต็มเลย คือมันอยู่ใกล้ตัวผมมากอะ แล้วผมพลาดมันได้ ปังปังปังปิดปิดอุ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 ด อ่าโอเค จะขุดยังไงล่ะ ขุดอย่างนี้แหละโอเคสุดยอด กลับเข้าทำแลบเหมือนเดิมแล้วกันเนาะ หืม ฮะ <laughs> What the Nether Brick Nether Fortress เหรอข้างบนเนี้ย Oh what the heck แป๊บหนึ่งผมเคยมายัง ไม่ใช่ว่าขุดขึ้นไปเป็นลาวาเลยนะไอ้นี้ก็ไม่เอา เอ่อทำไมไม่ออกไปไหนเลยเออช่างมัน หา Netherite ต่อก็โชคดีเมื่อกี้ เจอแบบสามก้อน เจอสามก้อน แล้วขุดขุดขึ้นไปขุด soul sand ไม่รู้คิดอะไรอยู่ขุด soul sand เฉย เจอ Nether ไม่ใช่ เจอ Nether Fortress อะไรวะ โอเคทุกคนนะ ก็ตอนนี้เนี่ยก็เดี๋ยวผมหยุดอัดกันแล้วกันเพราะว่าอัดมานานแล้ว แล้วมันก็ไม่มีอะไรเลยนะเพราะเดี๋ยวก็ ไม่งั้นก็เดี๋ยวผมหยุดอัดไปก่อนนะ ถ้ามีอะไรผมก็ไม่ได้อัด แล้วค่อยมาอัดตอนสรุปเตียงหมดกันเลยทีเดียวละกันนะ เย้ อันนี้เป็นเตียงสุดท้ายนะทุกคน ปัง เตียงสุดท้ายของเรา ไม่มีอะไรเลย สุดยอด โว้ โอเคนะ ตอนนี้ขนแกะของเราก็หมดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะเอานี่ของเรามา โอ้ ได้สี่สิบสี่อันนะ ก็ใช้ได้เลยนะ ก็เก็บไปเดี๋ยวเข้าไปจัดของที่บ้านเอานะ ก็ ไปก่อน กลับบ้านก่อน โอเค ผมไปแล้ว กลับบ้าน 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 ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าผมเอาไอ้ ไอ้สิบกว่าอันที่ผมหาเจอตอนนี้อยู่ไหนอ่ะ เออ ผมไม่รู้ว่าผมเอาไปไว้ไหน ในนี้อ่ะ ไม่มีหรอก ผมไม่ได้เปิดเลยวันนั้นอ่ะ ก็คือวันที่ตายนั่นแหละ ไม่ได้เปิดเลยนะ กลับบ้าน แล้วเราก็จะเอามา เผา ตรงนี้ ปรับ อ่า แล้วมันก็จะลงมาตรงนี้นะ อ่ะ เรามีอยู่แล้ว หกอัน เออ มาตอนไหนไม่รู้ เออ เอามารวมกันเลย เออ เออ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมเก็บของก่อนใส่ชุดเกราะคืนก่อน เดี๋ยวต้องซ่อมพวกเกราะพวกอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ดูดิจะพังแล้วนะ pickaxe ก็จะพัง จะพังทุกอย่าง เอ้า นี่แค่ scav ตรงนี้ก็มี อะไรวันนี้เก็บของโคตรเป็นที่เป็นทางเลย โอ้โห นี่ที่เห็นมันเยอะๆก็ผมมา เพาะพันธุ์มันเพิ่มนะ เอ่อ ผมอยากให้แมวเกิดนั่นแหละ เพราะว่าแมวไม่เกิดเลย อันนี้ก็ไม่รู้ทำไม แต่พอว่าไม่เกิดปุ๊บ ไอ้นี่วิ่งมาเลยทันที ฆ่า ทำไมไม่เอาตัวสี สีเนื้อมา ฮะ สีครีมอะ ฮะ ฮะ เป็นบ้าแล้วนะเมื่อกี้ ไม่เป็นไร แล้วเราก็สร้างอันนี้ด้วยนะ ก็คือปกติอะ ไอ้สวิตช์แบรี่มันจะกองอยู่ กองอยู่ตรงเนี้ย ผมก็เอามาสร้างตรงนี้ แล้วก็เห็นตรงนั้นไหมฮะ ตรงนั้นไหมที่มันเป็นพื้นที่ตรงนั้นอะ อันนั้นผมก็ สร้าง สร้างแบบเป็นเหมือนบ้านอะไรอย่างงี้นะตรงนั้น แต่มันไม่ค่อยสวยอะไร โอเคมายัง ยัง โอ้ อีกนิดหน่อย อีกนิดหน่อย ถือว่าก็ ได้มาตามที่หวังไว้นะ มากกว่ายี่สิบเยอะเลยแหละ มากกว่ายี่สิบมาเยอะเลยก็เตียงสองชุดอะเออ มันก็น่าจะเยอะอยู่อะจริงๆผมก็ เดี๋ยวๆหมา ทำไมหมาเป็นอย่างนี้วะล่ะ ผมก็ระเบิดได้เยอะกว่านี้นะอืม โอเคมาแล้วห้าสิบอัน รวมกับที่เรามี แล้วก็อันนี้อีก ถ้าอีกอันหนึ่งนะผมจะมี netherite ทั้งหมดสิบสามก้อน แต่วันนี้เราก็ใช้นิดหน่อยพอ ใช้ประมาณห้าก้อนพอนะ เดี๋ยวไอ้ชุดเกราะกันแรงระเบิดค่อยทีหลัง เอามา ครับ ปัง ทองไม่พอ โอ้เย่ อืมทองมา ครับให้หมด ครับให้หมด โอเค แล้วก็เหลืออันหนึ่ง ไม่เป็นไร เหลืออันหนึ่งก็จะคราฟได้อีกอันหนึ่ง นะ เออ โอเค เดี๋ยวเราตีบวกอะไรก่อนอย่างแรก pickaxe ตีบวก pickaxe ก่อนเลยแล้วกัน pickaxe fortune ห้ามหาอีก แล้วก็ shovel ปัง นี่ ขวานปัง รองเท้า ปัง แล้วก็ดาบด้วยแล้วกันดาบดาบอ่ะ ดาบ โอ้ ผมไม่เคยมีดาบ diamond ไม่ไม่ใช่ ดาบ netherite โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมได้นะครับ แล้วทำคลิปอะไรต่อก็คอมเมนต์ได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้ ได้ ได้ เอ่อ ได้ตามหา netherite แล้ว เออ